ดูกะเพราไข่ดาวมาล้นจานมาเลยแล้วดูข้าวเยอะแยะ ให้เยอะมาก อร่อย
อืมไข่ดาวยางมะตูมด้วย
ไม่เพื่อนๆนะดูเยอะมาก
อืม
เยอะมาก ดูข้าวดูดูกับข้าวดู แล้วไข่ ขอช้างของกินไม่ใช่แพงเหมือนที่เพื่อนๆคิด
บางที่ก็มี
อืม
ถูกๆก็มีค่ะ
นี่ไม่ได้แพง
ขอบคุณค่ะ
ดูก๋วยเตี๋ยว
ของเราก็มาแล้ว
ดูก๋วยเตี๋ยวก่อน ดูก่อน
เอ้ยมีพริกขั่วด้วยเหรอวันนี
นี่ครับ
้
คั่วก่อนไหม
ฮะ
คั่วก่อนไหม
มีไหมคะมีเหรอ
เดี๋ยวจะไปคั่วให้
ได้ได้โอ้ยได้ขอบคุณค่ะ น่ารักที่สุดเลยอ่ะ
เราดูเราดูผัก
ดูผัก แล้วแล้วดูคนกินหน่อย นะคะทุกคนกินข้าวกินก๋วยเตี๋ยว อืม
อร่อย
อืม
อร่อย ร้านก็หาง่าย หน้าถนนก็มี
นี่ค่ะทุกคน วันนี้ได้ออกจากบ้าน <laughs> ลันลาลันลา
จะโดดออกจะออกมาตั้งแต่เมื่อวาน ได้มาวันนี้ มันก็
ว่าจะได้มาอีกแหละ
มันก็มา
ไม่ค่ะทุกคน
อร่อย
มาทุกคน
เยอะมาก
อืม
แล้วดูพวกหมูว่า
แม่ค้าไปคั่วพริกให้ทุกคนเหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือไงเนี่ย อืมมาค่ะทุกคน มีกะปิด้วยนะพริกนี่ผักเป็นไง ไปกินข้าวกันทุกคน